สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินเลาะนะคะ เดินเลาะดู ทางริมโขงค่ะ เดินเล่นค่ะ พักผ่อน ร้อนมากค่ะ ตอนนี้จะเป็นช่วง น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ เดินเล่นนะคะ บรรยากาศดีมาก วันนี้จะมาทานขนมจีนค่ะ ขนมจีนที่อร่อยที่สุด วิวนะคะ ร้อนมากค่ะ แต่ก็มาถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูกัน สวยงามค่ะ ร้อนมากค่ะ